สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรวิ่งล่างตัวเดียว นะครับ ให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรใหม่ นะครับ มาได้ทุกหลักนะครับลงให้เป็นงวดแรกสมาชิกก็พิจารณาเอานะฮะเดี๋ยวผมมีวิธีคิด มีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันครับ แล้วก็มาต่อฮะกับสูตรเด่นล่างแม่นๆฮะสูตรนี้จะเป็นสูตรเด่นล่าง นะครับ เป็นสูตรเด่นล่างแบบคู่คี่นะเพราะมันมาแต่ละงวดมาคู่คี่นะครับ เป็นสูตรเด่นล่างคู่คี่ สูตรเด่นล่างคู่คี่2ตัวมา1ตัว สูตรนี้ก็เดิน มา6งวดเหมือนกันนะครับ ย้อนให้ดู6งวดนะครับคู่คี่นะครับมาได้ทุกหลักเหมือนกัน ก็จะเป็นเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวอันนี้เด่นล่างตัวเดียวนะครับเทียบชมกันให้งวดนี้ชนกันตัวเดียวนะครับ2สูตรนี้ ดูให้มันจบเดียวมันชนกันตัวไหนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกัน ช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับคำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย ครับ เอามาดูแบบ2ตัวกันก่อนนะฮะเด่นละคู่คี่2ตัวมา1ตัวมาได้ทุกหลัก งวดแรกนับ สูตร ได้5กับ7ได้เลขคี่ฮะ ดอก1 7 7ฮะ มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่1งวดที่2ฮะสูตรได้4กับ6พอดอก6 0 6มาที่หลัก10ล่าง ถูกงวดที่2ต่อกันงวดที่3ฮะ งวดที่3สูตรได้เลขคู่ฮะได้4กับ6พอดอก4 2 4ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่2 มาต่อกันงวดที่3ครับ งวดที่3สูตรได้เลขคี่ฮะได้9กับ1นะผลออก3 1 1ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4มาต่อกันงวดที่5นะครับเด่นล่าง สูตรได้เลขคี่ฮะได้9กับ1อีกครับผลออก8 9 9ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่5นะครับถูกเป็นงวดที่5ตามสูตร งวดต่อมาฮะเด่นล่างแม่นๆงวดที่ผ่านมานะครับเด่นล่างแม่นๆได้เลขคี่ฮะได้1กับ3นะครับผลออก2 1นะครับก็เลข1ฮะ มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่6นะครับย้อนได้ดู6งวดถูกเป็นงวดที่6อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับ ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันสมาชิกนะอันนี้ก็คือวิธีคิดวิธีทำนะครับใครชอบก็แคปสูตรไว้ ใครไม่ชอบก็ มองผ่านได้เลยนะครับ วิธีทำฮะ เด่นล่างแบบ2ตัวมา1ตัวคู่คี่นะครับ น้ำหนัก10บน1ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง นะบวกกันได้เท่าไหร่นะครับก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับบวกกันดูฮะ3 3ลงท้ายเลข6 6บวก1นะครับก็ลงท้ายเลข7ฮะตำแหน่งแรก7บวกเพิ่มไป2แต้มก็ได้เลข9อ่ะงวดนี้ได้เลขคี่ฮะได้7กับ9อ่ะ พิจารณาเอานะครับวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวได้7กับ9ส่วนตัวผมถ้ามานะครับผมวางไว้ที่หลัก10นะไปชนที่หลัก10ผมนะครับก็คือ7กับ9 10ล่างนะครับ พิจารณาเอา2ตัวมา1ตัวนะครับ7กับ9นะครับ ชอบค่อยจัดนะสมาชิกนะชอบค่อยจัด งวดประจำวันที่ 1/8/67 รอลุ้นกันระหว่าง7กับ9ตัวไหนจะมาหรือจะหลุดนะครับ ว่ากันไปตามสูตร มาดูไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือวิ่งล่างตัวเดียว นะครับ ลงให้สมาชิกเป็นงวดแรกนะครับ ย้อนได้ดู6งวดฮะงวดแรกสุดได้เลข1ผลออก1 7 1นะครับก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกงวดที่1 งวดที่2สูตรได้เลข0ตัวเดียวฮะเพิ่นออก6 0 0มาที่หลักหน่วย ล่างนะครับ เป็นงวดที่2งวดที่3ฮะสูตรได้เลข4เพิ่นออก4 2 4ก็มาที่หลัก10ล่าง ที่หลัก10ล่าง ครับ งวดต่อมาวิ่งล่างตัวเดียวนะมาได้ทุกหลักสูตรได้เลข3พอดอก3 1 3ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่4งวดที่4ต่อมา งวดที่5นะสูตรได้เลข8พอดอก8 9 8ก็มาที่ หลัก10ล่าง ครับหลัก10ล่างอีก ถูกเป็นงวดที่5นะ งวดที่ผ่านมานะสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรใหม่นะครับลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสูตรได้เลข1นะครับงวดที่ผ่านมา ดอก2 1 1ก็มาที่นะครับ หลักหน่วยล่างนะ1มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่6นะครับย้อนได้ดู6งวดนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะนี่ครับวิธีคิดวิธีทำ ใครที่ชื่นชอบวิธีทำนะสมาชิกนะ ใครที่ชื่นชอบวิธีทำนะแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีทำนะ วิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะครับ วิธีทำฮะ นำหลักพัน นำหลักพันบวกกัน2ครั้ง บวกหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้ง บวก10 3ตัวท้าย ครั้งที่2 1ครั้ง ครับแล้วก็บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่ถ้าผมพูดตำแหน่งผิดยังไงนะครับสมาชิกนะก็กราบขอโทษขออภัยด้วย นะครับ ก็ดูตามที่ผมติ๊กปากกาเนี่ยถูกนะสมาชิกนะ บวกกันดูฮะ7 7ลงท้ายเลข4 4บวก6นะครับ4บวก6ลงท้ายเลข0 0บวก0ก็ได้0 0บวก1นะครับลงท้ายเลข1 1บวก8นะครับก็1บวก8ลงท้ายเลข9ครับ 9ตัวเดียวฮะสมาชิกนะ9ตัวเดียววิ่งล่างนะครับไปชนกันกับสูตรก่อนหน้านี้นะที่วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัว ฉะนั้นนะถ้าใครชอบ เลข9นะครับงวดนี้พิจารณาเอาฮะ ให้ผมเทียบชนให้นะครับ <coughs> ทั้งสองสูตรได้เลข9ฮะ ใครชอบเลข9ก็ พิจารณาเอาเด้อพ่อพี่น้องเลยส่วนตัวผมนี่ชอบนะครับเลข9กับเลข7นะผมชอบทั้งสองตัวเลย นะครับเลข9กับเลข7ผมชอบทั้งสองตัว นะส่วนจะมาหรือไม่มาอันนั้นก็ ทับ67นะ ทีนี้ผม มาเทียบชนให้นี่ฮะ อันนี้เป็นนะฮะเด่นล่างคู่คี่นะครับในแต่ละงวดจะมาเลขคู่เลขคี่สลับกันมาหรือ อย่างเนี่ยมาเลขคี่ไอ้เนี่ยมาเลขคี่ต่างๆงวดนี้ได้เลขคี่ฮะได้7กับ9ถ้าเลขคี่มานะครับ ก็ชนกันที่เลข9ฮะผมวางไว้ที่หลัก10นะครับ ถ้า9มานะผมวางไว้ที่หลัก10นะครับ ตัวรองก็คือเลข7นะครับชนกันที่เลข9นะครับวิ่งล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ